ทุกประการแก่เท่าหนังยานแต่ล้วนเครื่องเหม็นเอ็นใหญ่900เอ็นน้อย9,000มันมาทำเข็นใจ ให้ร้อนให้เย็นเมื่อยกบทั้งตัว คนคิ้วก็ขาวในตาก็มัวเส้นผมบนหัวดำแล้วกลับงอกหน้าตาเว้าวอดูหน้าบาดสีจะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยเหมือนดอกไม้โรยไม่มีเกสรจะเข้าที่นอนเบิ่งสอนภาวนา พระอนิจจังพระอนัตตาเราท่านเกิดมารังแต่จะตายผู้ดีเข็นใจก็ตายเหมือนกันเงินทองทางนั้นมีติดตัวไปตายไปเป็นผีลูกเมียผัวรักเขาชักหน้านี้เขาเหม็นสาบผีเปื่อยเน่าผุพองหมู่ญาติพี่น้องเขาหาเอาไปเขาวางลงไว้เขานั่งร้องไห้และก็กลับคืนมาอยู่แต่ผู้เดียวป่าไม้ชายเขียวเลี้ยวไม่เห็นใครเห็นแต่ฝูงแรงเห็นแต่ฝูงกา
เห็นแต่ฝูงหมา
เยื้อแย่งกันกินดูหน้าสม
เพช
กระดูกกูเอ้ยเลี่ยลายแผ่นดินแรงกามากินเอาเป็นอาหารเที่ยงคืนสงัดตื่นขึ้นมีนานไม่เห็นลูกหลานพี่น้องเผ่าพันธุ์เห็นแต่นกเขาจับเจ้าเลี้ยงกันเห็นแต่นกแสกร้องแลกแหกควันเห็นแต่ฝูงผีร้องไห้หากันมนุษย์เราเอ๋ยอย่าหลงนักเลยไม่มีแก่นสารอุตสาห์ทำบุญคำจุนเอาไว้จะได้ไปสวรรค์จะได้ทานพระพุทธเจ้าจะได้เข้าพระนิพพานอหังวันทามิสัพพะโสอหังวันทามินิพพานาปัจจโยโหตุ
กาสะ
อุกาสะอุกาสะ
ณโอกาสบัดนี้
ณโอกาสบัดนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสมาทานเอา
ขอสมาทานเอา
ซึ่งพระกรรมฐาน
ซึ่งพระกรรมฐาน
ขอคณิกะสมาธิ
ขอคณิกสมาธิ
อุปาจารสมาธิ
อุปจารสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
และวิปัสสนาญาณ
และวิปัสสนาญาณ
จงบังเกิดขึ้น
จงบังเกิดขึ้นมี
ในขันธสันดาน
ในขันธสันดาน
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะตั้งสติไว้
จะตั้งสติไว้
ที่ลมหายใจเข้าออก
ที่ลมหายใจเข้าออก
หายใจเข้ารู้
หายใจเข้ารู้
หายใจออกรู้
หายใจออกรู้
สามหนและเจ็ดหน
สามหนและเจ็ดหน
100 หนและ 1,000 หน
100 หนและ 1,000 หน
ด้วยความไม่ประมาท
ด้วยความไม่ประมาท
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไปเทอญ
เป็นต้นไปเทอญ
อุชุกายัง ดำรงสติให้มั่น หลับตาลงเบาๆ ท้องพองขึ้นให้กำหนดว่าพองหนอ เหนือสะดือ 2 นิ้ว ท้องยุบลงให้กำหนดว่ายุบหนอ ทำติดต่อกันไป ก่อนจะบอกหมดเวลา สงบสติอารมณ์ได้แล้ว